สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สอนศิลป์ออนไลน์ by ครูแยมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ การสอนวาดภาพ อี พี ที่สองนะคะ ที่เป็นในเรื่องของ รูปทรงเรขาคณิตนั่นเองค่ะ เพราะว่ารูปทรงแรกที่เราเรียนไปเนาะมันเป็นในเรื่องของรูปทรงของวงกลมนะคะ
Okay.
วันนี้ครูแยมจะมาสอนในเรื่องของรูปทรงของสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะ เพราะว่าวันนี้ครูแยมแถมภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มในการวาดภาพ หน้าสัตว์ หน้าสัตว์จากรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ โดยที่วันนี้มีตัวอย่างให้อยู่ทั้งหมด สิบ ตัวอย่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยว เด็กๆนะคะก็สามารถวาดตามได้นะคะครูแยมก็มีตัวอย่างมาให้ สิบ ตัวอย่าง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ไปกันเลย
มาเลยค่ะ วันนี้นะคะครูแยมก็จะพามาดูตัวอย่างกันทั้งหมด สิบ ตัวอย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกให้ทุกคนเตรียมกระดาษก่อนเลยค่ะ พอทุกคนเตรียมกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องวาดกรอบสี่เหลี่ยมตามครูแยมเลยนะคะ ทั้งหมด สิบ กรอบค่ะ และเดี๋ยวเราค่อยมาวาดภาพข้างในกันนะคะ นี่เรามาดูภาพแรกนะคะ รูปอะไรนะ มันเป็นรูปอะไรเอ่ย ลองดูนะคะ คิดตามๆไปนะคะ เอ๊ะ น่าจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวจะมีเฉลยตอนท้ายนะคะทุกคน ตอนนี้ดูกันไปก่อนนะคะ ว่าแต่ละภาพเนี่ยครูแยมวาดภาพอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ พอจะดูกันออกไหมคะว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ไปดูภาพที่สองกันจ้า ภาพที่สองจะเป็นภาพอะไรนะ อะไรนะ ครูแยมเชื่อเลยนะคะว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยต้องดูออกกันแน่นอน เพราะว่าเด็กๆที่ติดตามครูแยมเนี่ยเก่งกันทุกคนเลยนะคะ เก่งแล้วก็เก่งด้วยจ้า เดี๋ยวไปดูกันต่อเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ครูแยมจะเริ่มวาดรูปที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ลองดูกันดูนะคะ เดี๋ยวจะมีศัพท์ภาษาอังกฤษแถมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูครูแยมวาดกันก่อนนะคะ และเดี๋ยวครูแยมมาเฉลยให้ตอนท้ายค่ะว่าเป็นรูปอะไรกันบ้าง ไปกันเลย ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมก็สามารถวาดภาพสัตว์ได้เหมือนกัน วันนี้เราได้หลากหลายเลยนะคะ มีสัตว์หลายตัวกันเลยทีเดียว น่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเด็กๆ พร้อมหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกัน มาดูรูปที่หนึ่งกันนะคะครูแยมวาดหมูค่ะทุกคน P I G pig หมู อีกรอบนะคะเด็กๆ P I G pig หมู รูปที่สองนะคะครูแยมวาดแมวค่ะทุกคน C A T cat แมวค่ะ ไปฟังอีกรอบนะคะ C A T cat แมวค่ะ รูปที่สามครูแยมวาดยีราฟค่ะทุกคน G I R A F F E giraffe แปลว่ายีราฟค่ะ ไปฟังอีกรอบนะคะ G I R A F F E giraffe แปลว่ายีราฟค่ะทุกคน รูปที่สี่ครูแยมวาดแม่ไก่ค่ะทุกคน C H I C K E N chicken แม่ไก่ค่ะ รูปที่ห้าครูแยมวาดหมีแพนด้านะคะทุกคน P A N D A panda หมีแพนด้าค่ะ ไปฟังอีกรอบนะคะ P A N D A panda หมีแพนด้าค่ะ รูปที่หกนะคะครูแยมวาดสิงโตค่ะทุกคน L I O N lion สิงโตค่ะ ไปฟังอีกรอบนะคะ L I O N Lion สิงโตค่ะ รูปที่เจ็ดครูแยมวาดสุนัขค่ะ D O G dog สุนัข ไปฟังอีกรอบนะคะ D O G dog สุนัข รูปที่แปดครูแยมวาดกระต่ายนะคะ R A B B I T Rabbit กระต่ายค่ะ ไปฟังอีกรอบนะคะ R A B B I T Rabbit กระต่ายค่ะ รูปที่เก้านะคะครูแยมวาดควายค่ะทุกคน B U F F A L O Buffalo แปลว่าควายค่ะ ค่ะ รูปที่สิบครูแยมวาดวัวนะคะ C O W Cow วัวค่ะ มาฟังอีกรอบนะคะ C O W Cow แม่วัวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมก็สามารถทำรูปร่างรูปทรงสัตว์ได้หลายชนิดหลากหลายอย่างด้วยกันเลยนะคะ ดังนั้น ศิลปะและจินตนาการไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะในกรอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการวาดภาพเสมือนจริงเสมอไปนะคะ ดังนั้นรูปร่างรูปทรงเลขาคณิต เด็กๆน้องๆก็สามารถนำมาทำสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะได้นะคะ เป็นรูปสัตว์สำหรับวันนี้ก็ ไปลองวาดกันดูนะคะ แล้วก็สามารถส่งมาให้กันดูได้นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ลองฝึกฝนเยอะๆนะคะทำการบ้านเยอะๆค่ะ ถ้าใครอยากวาดภาพสวยๆนะคะ ก็ลองหัดทำนะคะ อยู่เฉยๆก็ลองทำดูนะคะ ใครว่างก็ลองสร้างสรรค์ผลงานดูนะคะ เผื่อจะได้ผลงานเราอาจจะมีศิลปินศิลปะ ใหม่ๆเกิดขึ้นอาจเป็นคุณก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย